character เพลงของพวกคุณนี่คือแบบว่าละมุนจริงๆอ่ะ เราอยู่กับพวกเขาแล้วนะฮะ Office Man ครับผม
เย้
สวัสดีครับ สวัสดีครับสว
สนุกสนานนะฮะ
สวัสดีดีเจดอทนะครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีนะฮะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ
ยังครับ
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะ
ครับผมโอ้โห มาพร้อมกับความสนุกสนานจริงจริงๆจริงๆกลุ่ม
ครับ
Office Man นี่มีทั้งหมดห้าคนใช่ไหม
ใช
ใช่ครับ
่
อืม
แต่ว่าอีกคนนึงก็อีกคนนึงไปขายปลาหมึก อีกคนนึงไปขายลูกชิ้นทอดก็มาไม่ได้
ใช่
อ๋อฮะ
ไม่ว่าง
ทำไมมันทำไมมันหักดิบเหลือเกินการเป็นศิลปินกับขายปลาหมึกกับลูกชิ้นทอดเนี่ย
ไม่ไม่คือเขาไม่สบายเขาไม่สบาย
อ่า
อีกคนท้องเสียอีกคนติดงานครับ
อ่า อืมฮะก็เลยส่งตัวแทนมาวันนี้พร้อมกับเพลงใหม่
ใช่ใช่
คือเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นก่อนที่จะไปพูดถึง Office Man อะไรยังไงนะฮะ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วล่ะนะฮะหรี่เสียงก่อนไหมฮะโทรศัพท์
ครับผม ขอโทษครับขอโทษ
ผมว่า Office Man เนี่ยมีหลายคนรู้จักอยู่แล้ว เพราะผลงานเคยมีแล้วนะฮะแต่เกริ่นไปก่อนเมื่อกี้คือ
ใช่ครับผม
อ่า
คือจริงๆพวกเขามีความสนุกสนาน แต่ว่าบางอย่างที่มันดูแบบว่าดูขัดกับ character หลายอย่างเยอะมาก
จริงๆจริงๆแล้วเรา
นี่นี่ไม่รู้จักดีเจเลยเนี่ยผมผมไม่รู้จักเลยไม่รู้จัก
เนี่ย เราไม่รู้จักเลยฮะรู้จักเลย
เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องงานล้วนๆฮะอย่างเรื่องอื่นเราจะไม่พูด
อ่ะ
อ่าใช่ เนื้อเนื้อเน้นๆนะครับซีเรียส
เดี๋ยวนะ
เน้นๆ
ล้วนๆนะฮะ
ใช่ฮะถ้าอยากจะไปบันเทิงไปทางอื่นฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับอื่นของเราซีเรียสนะฮะซีเรียสนะครับ
โอเค ฮะเอาพูดถึงเพลงเฮ้ยเพลงเพราะมากจริงๆ
จ้าจ้า จ้าขอบพระคุณมากครับผม
จริงเหรอโอ้โห
เออ
ขอบคุณมากครับ
เพลงเพราะมากจริงฮะ คือ character ของพวกคุณเนี่ยคือจริงๆเป็นคนสนุกสนาน อย่างคุณอู๋เนี่ยผมก็รู้จักอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สนุกสนานแล้วด้วย character คือเป็น Office Man
ฮะ
อ่ะมันมีความแบบเริ่มแตกต่างละ
ครับผม
อ่าแล้วด้วยความสนุกของคุณเอง แล้วจากเพลงที่เคยทำมาแล้วที่สนุกมากๆ ก็กลายเป็นเพลงเพราะ
สวิงริงโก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 ริงสวิงริงโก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 ริงเอ้ยชื่อเก่านี่ชื่อเก่า
เออเออ
เก่า
มีมีคุยกับ
สาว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 
อ่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเรื่องนี้ให้แนะนำตัวแต่ละคนกับคนดูก่อนนะฮะ
เออ
อ่า
ครับผม
ครับ
พวกเรา Office Man นะครับผมฟ้าวเฟี้ยวสุดสวิงริงโก้
ผมจานอูจิรวัตรแบ้
อ่ะผมจานโจ้จิระศักดิ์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 
มีเอ็กโคเพื่อ งงเอาใหม่ใหม่ฟ้าวเฟี้ยวสุดสวิงริงโก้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 
จานอูจิรวัตรวัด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 
วัด
เนี่ยแหละคือ character ของเขาอ่ะ
ไม่ยอมเลย
character ของ
พบกับดีเจดอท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 
ดัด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 
และตอนนี้พวกเรามาอยู่ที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 ่
เก้าเก้าเก้าสิบเจ็ดจุดห้าห้าห้า
ฮะฮะฮะเบลโลโลโล
โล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 เย
เย้เย้เย้
้
ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะอันนี้ไงคุยกันเองไปก่อนนะฮะคุยกันเอง
เย้ ได้ก่อนได้ได้ก่อนได้ได้ก่อนได้ก่อนได้ก่อน
เอาละเอาละ ฮะฮะแม่ character ที่ผมถึงบอกไง
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ว่า ว่าว่ามันมีมันมีความเออมันมีความมันมีความแตกต่างใน
เหมือนเดิมเลยนะ
character ของคุณอยู่อะไรเงี้ยทำไมถึงทำไมถึงเป็น Office Man ล่ะฮะเพราะว่าพวกคุณเป็นคนสนุกสนานน่ะ
นี่ครับนี่
ออฟ Office Man ก็คือ
นี่นี่ นี่นี่นี่
เราไปดูดวงชื่อมาครับ
ไปดูดวง
ใช่ดูดวงชื่อเราเอาชื่อมา
เหมือนชื่อฟ้าเฟี้ยวเนี่ยนะ
ใช่ใช่เราเฟี้ยว
อ่ะครับผม
เราเราไสยศาสตร์เนาะเราไสยศาสตร์เราดูว่า
อืมสายศาสตร์อืมอืมสายสาย
อะไรมันจะปงอะไรมันจะปังแล้วอย่างเราเป็นอ่ะเนื่องจากอายุเราอ่ะเพิ่งเป็นเจเพศอยู่เนาะ
สายมู ฮะ
Yes
เบญจเพสเหรอ
ยี่สิบห้า
ใช่เพิ่งเป็นเพศยี่สิบห้ายี่สิบหกอะไรเงี้ย
เบนไปไกลเลยนะตอนนี้ เบนเบนไปโค้งสุดท้ายแล้วตอนนี้เนี่ย
คือหมายความว่า
ฮะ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 
เพลงเนี่ยเดี๋ยวเอาซีเรียสเดี๋ยวคนดูไม่รู้เรื่อง
ครับ ฮะฮะฮะ
อ๋อ
เออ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 
ก็คือหมายความว่าเราเนี่ยอ่าเนื่องจากอายุอานามเนี่ยรวมกันจริงๆก็ร้อยกว่าปี
อืมน้อยกว่า
ร้อยกว่าปีเนาะ
นะครับ ร้อยกว่าปีซึ่งผมอายุอ่อนสุด
ฮะ ฮะฮะ
ยี่สิบสี่
ครับครับ
ยี่สิบสี่โอ้โห
ทำไมต้องเข้าเสียงดังกัน แล้วเราก็เลยคิดว่า
รวมกันรวมกันรวมกัน
เออเออ
อ่าเราคิดว่าอ่ากลุ่มออฟฟิศเนี่ยเป็นกลุ่มที่
ฮะฮะ ครับ
อายุอานามใกล้เคียงกับเราแล้วเราก็ทำงานออฟฟิศกันด้วย
อ่า
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
ผมก็ไปจัด organize ไปบริษัททัวร์
อ่า อืม
ครับ
อาจารย์อู๋ก็ไปอ่า
อ่าดูโรงเรียนดนตรีแล้วก็ทำห้องอัดครับ
อืม
ครับผม
ครับ
แล้วก็อยู่เบื้องหลังอยู่แล้ว
ครับ
อยู่เบื้องหลัง
ใช่
ทำเพลงอยู่แล้ว
จ้ะ
ส่วนนี้ก็เป็น
ผมส่วนผมเอ่อก็ขายไก่ทอดอยู่ครับผม
เออ
เอาดีดี
พวกคุณนี่เป็นพวกพ่อค้านะเนี่ยลูกชิ้นปลาหมึกไก่ทอดอะครบเลย
ก็ก็อยู่กับอาจารย์อู๋ครับทำเบื้องหลังแล้วก็
อ๋อทำเบื้องหลัง
สอนอยู่โรงเรียนเขาด้วยครับผม
อ๋อสอนด้วยทำเบื้องหลังด้วยแต่ละคนก็เก่งด้านเพลงเก่งด้าน
จ้าจ้า
production อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับผม
ฮะ
แล้วไปไปยังไงฮะไปเจอกันได้ยังไงครับมารวมแก๊งกันเป็นห้าคน
เจอกันตั้งแต่สี่ปีก่อนแล้วเนาะ
คือเราทำโอ้ยสี่ปีที่แล้ว
อืมอืม
เราเจอที่อะไรเวิร์คพอยต์ฮะ
เบิร์พอยต์ผมเจอกับพี่เบลที่เวิร์คพอยต์
ไปทำอะไรฮะไปทำอะไรฮะตอนนั้น
ผมไม่ออกรายการ
ไปออกออกรายการเหมือนกันครับแต่ออกออกคนละรายการ
ออกรายการ
คนรายการของผมออก
เนาะ แล้วมาเจอกัน
ของของผมออกพี่ตุ๊กกี้พี่เบลออก
ฮะฮะ ครับ
พี่หม่ำใช่ไหม
คนละพี่หม่ำ
ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ครับ
คนละแต่ไปเจอ
หม่ำโชว์
ก็เลยไปเจอกัน
กันครับ
ไปเจอกันผมว่าเอ๊ะไอ้นี่มันบ้านี่หว่า
ฮะฮะ
ผมเจออู๋ครั้งแรกผมว่าไอ้นี่มันบ้านี่หว่า
บ้าไหม
ครับ
บ้าไหม
บ้าแล้วไอ้อู๋มันก็เห็นทรงเมื่อก่อนผมส่งมันจะเป็นลูกศรไง
เอ่อ
ไอ้อู๋ก็เจอผมไอ้อู๋เจอผมก็ แม่งพี่มึงบ้านี่หว่า
<laughs> ก็ดูเพลงเขาแต่ละเพลงนะแต่ก่อนเนี่ยเพลงแบบแนวๆเท่านั้นใช่ไหม
ก็เลยก็เลยจับมือกันครับ
เออ
จับมือกันแล้วเอ้ยผมชอบพี่พี่ชอบผม
อืม
แม่งทำเพลงกันดีกว่า
เออทำเอง
อ่า
แล้วก็เลยทำเพลงเป็นสวิงโก้ครับ
สุดสวิงลิงโก้นะฮะเอาพูดถึงเพลง ผมว่าเพลงนี้ทุกคนต้องรู้จักสุดสวิงลิงโก้นะ
ฮะ
รู้จักรู้จัก
เหมือนเมื่อกี้เอาท่าเต้นหน่อยเอามาเข้าทีเข้าทีเข้าที
เต้น กันเป็นหรือยังถ้าพี่นิดคิดอยากจะบอกบอกพี่มาเซเอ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 
อ่า
สวิงลิโกลิโกลิโกลิโกลิโกลิโกลิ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 สวิงลิโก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 
โอ้โห นี่แหละสวิงลิงโก้เพลงเนี่ยผมว่าทุก
รู้
จ้าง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 หมื่นเล่นล้าน
คนต้องเคยดู
รู้สึกเหนื่อยไหมรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเพราะใคร
ฮะฮะ เออนะฮะ
เดี๋ยวเพราะเราแหละ
อย่างน้อยทุกคนเข้าไปดูทุกคนต้องงงนะฮะต้องมีงงต้องมีงงกันบ้างเออแล้วก็ได้ความสนุกสนานจากเพลง
งงงง ใช่
ครับ
ของนี่แหละของของ
ครับ
Office Man
พอพอเราหายไป
ถูกครับ
อืม
สี่ปีเนี่ย
ครับ
เนื่องจากคนอื่นไปทำงานทำการกันใช่ไหมก็
ครับ
มันทุกคนมันแบบแบบมันถึงจุดอะครับ
อืมแต่ว่า
อืม
มันก็แบบ
เราไม่ได้เราไม่ได้หายจากวงการเพลงนะ
ไม่ได้หายไม่ได้
อ่า
เราอยู่เบื้องหลังกันหมดเลยครับก็เราก็แต่งเพลงให้ศิลปินท่านอื่นแต่งเพลงให้โฆษณาแต่งเพลงให้แอปพลิเคชันแ
อ๋อ ครับ บอกได้นะ
ใช่
ต่งเพลงให้ละคร
ศิลปินไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยอะไรบ้าง
ศิลปิน
ของผมก็มียูทูบเบอร์
มีใครบ้าง
เอ่อยูทูบเบอร์ต่างๆ
พวกยูทูบเบอร์ด้วย
อ๋อเป็นเบื้อง
ทั่วไปครับ
ล่าสุดก็พี่ป๊อปสุ
หลัง
ที่เขาที่เขาต้องการมี
ปกรณ์พี่ภาค
อ
เพลง
กุ้งเงี้ยเยอะแยะ
ืมครับ
แล้วก็อ่าเพลงโฆษณาเพลงแอปพลิเคชันเงี้ยครับก็
ครับ
อืม
คือคนแต่งแต่งให้แต่ที่เนี้ย
ครับ
เราพอเราทำพับปุ๊บเราชอบเพลงใช่ไหมเราเอ๊ะทำไมเราไม่มีเพลงของเราวะ
อืม ครับ
แล้วผมได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่ประเทศอินเดีย
เออ ฮะช่วงโควิดเนี่ยนะครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ปีปีที่แล้ว
เฮ้ยจะไปศาสนาแล้วเหรอ
ปีที่แล้ว ปีที่แล้ว ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วครับปีแล้วยังไม่มีโควิด
เอาปีที่แล้วปีแล้วอ่ะปีที่ปีที่แล้วก็มีโควิดอยู่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปีที่แล้ว
เดี๋ยวเอ้ยก่อนก่อนปีนู้น
ปีนู้นปีนู้นปีนู้น
ปีนู้นเลย
ก่อนก่อนโควิดก่อน
อ๋อปีนู้นปีนู้น
ยังไม่มีโควิด
อ่ะ
ก่อนโควิดนะดอท
แถไปให้ถูกแล้วกัน
เออจริงจริงจริง
อ่าไม่แถนี่ก่อนก่อน
ยังไม่มีโควิดยังไม่มีโควิด
อ่ะ
นี่แล้วแล้วฮาด้วยนะ
ปฏิบัติ
เออ
ปฏิบัติแล้ว
พวกอยู่อินเดีย
อ๋ออยู่อินเดีย
ผมปฏิบัติธรรมใช่ไหม
อยู่อินเดียนะ
อ่าอ่า
โทรไลน์มาเฮ้ย
ฮะฮะ เดี๋ยวสรุปสรุปสรุปคุณหรือคุณหรือคุณหรือเพื่อน
ผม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 
โอ้โห
แล้วผมว่า
เออเออ
ผมปฏิบัติธรรมผมก็ขึ้นบนดาดฟ้าใช่ไหม
ครับครับครับ
อ่า
แล้วก็ผมก็คิดว่าในเมื่อเราชอบเพลงเราควรจะมีเพลงเป็นของเราเองอีกสักครั้งหนึ่ง
อืมครับ
ใช่
ก็เลยเขียนเพลงขึ้นมาครับเป็นภาษาบาลี
อืม ภาษาบาลี
จริงจริงภาษาภาษาบาลีเลย
ใช่ แล้วก็แต่ว่ามีมีเมโล
ภาษาภาษาคาถาเขาอะ
มีเมโลดี้ทำมาอย่างเงี้ยครับ
จริงเหรอขอสักหน่อยได้ไหม
อ่า
โอ้จำ
มีไหมมีไหมมีไหมสักหน่อย
จำไม่ได้แล้วมันต้องอ่านมันมัน
อ๋อต้องโดนต้องอ๋อตอนนั้นตอนนั้นนะตอนนั้นนะตอนนั้นตอนนั้น
ต้องใช่ใช่แล้วก็ส่งมาให้จารย์อู
มีแบบสักบทไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไอไอเอาอูไออูอูไอเอยอา
นะ อ๋อ
งง นี่ไงทำหน้าไม่เชื่อ
อะไรวะ
งงงงงง
อะไรวะ
เดี๋ยวก่อนคืออย่างนี้อย่าเล่า
งงกันหมด
มันเหมือนเหมือนคนลิ้นไก่สั้นมากกว่าไอไอเอาไอไอเอาอู่อะไรเนี่ย
ให้ฟัง ตอนแรกอีบอกว่าเฟี้ยวฟ้าวนะเฟี้ยวฟ้าวฟังปุ๊บ
อืมอืม
ลิ้นกุดเหรอ
เออ
เออไม่ใช่กุดซะหน่อยเป็นคาถาเว้ยแล้วแปลเป็นภาษาไทยคือ
อ๋อ
ผมส่งมาให้อาจารย์อู๋อาจารย์อู๋บอกว่าอาจารย์อู๋โทรกลับมานะ
ครับ
พี่มึงบ้าหรือเปล่า
อ่า
ใครอยากฟังเพลงนี้วะ
คือคือคือส่งมาอ้ออ้อไอ้ไอ้
เออ เออ
คืออารมณ์แบบเฮ้ยเฮ้ยพี่
เออ
ทำเพลงไทยทำ
เออ
ทำทำเพื่อให้คนฟังนะพี่
เออ
ถ้าพี่จะทำแบบอารมณ์แบบอย่างนั้นก็
เออ
สุดโต่งไปเลยอยากไปสวนสัตว์ไปเลยเออมันต้องอย่างนี้
เออ เออ
แล้วคุยไปคุยมาผมก็บอกไปคุยกับน้องก่อน
คือ คือ character ของเขาจริงๆเนี่ยคือเป็นเพลงสนุกสนานแหละเป็นเพลงสนุกสนานพื้นฐานคือเป็นความ
ใช่สนุกสนาน
เดี๋ยว
สนุกอ่ะ
เดี๋ยวก่อนยังไม่จบ
อ่ะต่อต่อต่ออินเดียอินเดียอ่ะอ่ะไป
ยังไม่จบไม่จบไม่จบ
แล้วแล้วเสร็จแล้วก็กลับมาที่ประเทศไทยใช่ไหม
ยังไม่จบ
กลับมาอ่ะ
หกเดือนนะเนี่ยนะ
อ่ะผมใช้เวลาเขียนเนื้อกลับมาอีกหกเดือนนะ
หกเดือน
หกเดือนอันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
แล้ว อ่าแล้วก็ให้น้องอิมช่วยเรียบเรียงด้วย
หกเดือนเนี่ยนะภาษาบาลีของคุณเนี่ยนะ
ไม่แปลเป็นไทย
จริง แปลเป็นไทยครับ
แปลเป็นไทยด้วย
เขียนเป็นไทยแล้วก็ตัด
เขาแปลเป็นไทยแปลเป็นไทย
ไม่ถ้าคุณไม่แต่งเป็นไทยตั้งแต่แรกล่ะ
ผมก็งงอ่ะ
ผมบอกว่าไปคุยกับน้องก่อน
ไม่ตอนนั้นคือเราไปปฏิบัติธรรมไง
แล้วคุณจะไปแต่งบาลีแล้วแต่งเป็นไทยทำไมล่ะ
ไม่ตอนนั้นตอนนั้นเรา
เดี๋ยว ตอนนี้ตอนนี้ดีเจก็เริ่มงงแล้วเว้ย
ตอนนั้นไปปฏิบัติธรรมไง
งงไม่งงอ่ะดิ
อ่ะอ่ะอ่ะต่ออ๋อ
ตอนนั้นไปปฏิบัติธรรมปุ๊บผมก็
เออ
ซึ้งแล้วไปทำไงเราก็สวดมนต์ทุกวันอ่ะ
อ๋อ
เป็นเดือนเลยนะ
อ่ะมาต่อ
แล้วแล้วก็กลับมาเรียบเรียงใหม่อิมก็มาช่วยเรียบเรียงว่าสมมติว่าเราแปลเป็นไทยปุ๊บแล้วก็ใส่เป็นภาษาออ่างเข้าไป
ครับ อืม อ๋ออ่าง
สมมติหมายความว่าเราจะ ชอบใครสักคนใช่ไหมถ้าเราไปบอกเขาว่าฉันฉันชอบเธอนะนู่นนี่นั่น
ครับ เออ เออ
ก็
เออมันมัน
ไม่มีใครเชื่อ
ธรรมดาใช่ไหม
ธรรมดา
ธรรมดา
แต่ถ้าเราไปบอกว่า
มันเบสิก
สมมติเราไปเจอ
อืม
มีคนที่ชอบไหมมีแฟนยัง
อ่ามี
มีเหรอ
ไม่มีฮะ
เอาเอา
อยากมีอยากมีอยากมีอยากอ่าอยากมี
เอาอยากมีใช่ไหมอ่ะสมมติอยากมีปุ๊บเดินเข้าไปอย่างนี้นะ
อ่ะ
ดูนี่เป็นคนที่คุณชอบ
อย่าถามเร็วบางทีก็งงกันตอนนี้
คือเป็นคนที่คุณชอบใช่ไหม
อ่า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 
เดินเข้าไปปุ๊บมองหน้าเขาอย่างนี้ น้อง
ล่าสุดล่าสุด
น้องไปล้างหน้าไป
เออเออ
เดินไปจ้องตาเขานะครับ
อ่า
ต้องต้องต้องแบบ
ต้องโสดด้วย
ในใจจริงๆนะ
อ่าอัน
ต้องโสด
อ่าอ่า
นี้อันนี้อันนี้อันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
แล้วคำต้องโสดนะ
ครับ
ดูดูดู
แล้วคุณไปพูดเขาว่า
เอาเอาจริงจังดิจริงจังดิเออจริงจัง
อืม
จริงจัง
ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องแบบ
เดินไปปุ๊บ
ไม่ใช่เราต้องจริงจังด้วยคุณเบล
เออจริงจังอยู่เนี่ย อะไรวะ
<laughs> เอามาสิเอามาต่อเลยอ่ะยังไงแล้วยังไงจะบอกเขายัง
สมมติจะเจอคนที่ชอบใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
ไงอาจจะบอกเขายังไง
เดินไปปุ๊บจับไหล่เลย
อ่า
ฮึบ
น้อง จ้องตาพี่
อ่า
ใกล้ๆมาหน่อย
ต้องตาพี่ไงไง
น้องจ้องตาพี่
อ่าเออ
ดีเจดูด้วยนะจะได้ไปจำไปใช้
อ่าดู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 
ไอไอเอาอู ไออูอูไอเอยอา ตอนแรกเขายังงงครับ
อ่าเขาจะงง
เขายังงงแล้วเขาก็จะเดี๋ยวก่อนน้องใจเย็น ไอไอเอาอู
เดี๋ยวเดี๋ยวมีความรู้สึก มีความรู้สึกอะไรบ้างสิเฮ้ย
โอ้
reaction อะไร
ผมว่า
เคลิบเคลิ้มหน่อย
ผมกำลังอิน
เออเออ
ผมกำลังหลบแบบว่าเฮ้ย
เคลิบเคลิ้มหน่อยเคลิบ
วงวงวงกำลังงง
ไอไอ ไอไอเอาอู
ขอเคลิบเคลิ้มเคลิบเคลิ้มหน่อยเออแบบว่าเออ
ไออูอูไอเอยอา
อายอายเราต้องอาย
เออ เขินได้
อายเอออาย
แล้วพอคนได้คาถานี้ใช่ไหมโดนคาถานี้ปุ๊บเขาก็จะไปค้นหาคำตอบ
เออเออเออ อ่า
เออ
ถ้าเขารู้ว่าคำแปลน่ะ
อ่า
คืออะไร
ฮะ
เขารู้ว่าคำแปลคืออะไรเขาจะชอบคุณเลยนะ
ครับ อืม
อืมจริง คำแปลมันอยู่ในในเพลง
คำแปลอยู่ในเนื้อเพลงด้านหลังสุด
อืม
แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นคืองงก่อน
งง
อาจจะ
งงก่อน
ก่อนต้อง
เรา
งงก่อน
งงก่อน
เฮ้ยมันมีคนได้แต่งงานจริงๆนะชื่อโจ๊ก
อ่า เออเออเออ
คนชื่อโจ๊กเนี่ยเขาใช้คาถาผมแล้วเขาโทรมาบอกว่า
ฮะ
พี่เบลผมใช้คาถาพี่ผมได้เมียแล้วนะ
ครับ อ่าโอ้โหสุดยอดเลย
ได้จริงเหรอแล้วมึงไม่มั่นเหรอ
อืม
อ่าอ่า
ไม่มั่นพี่ผมแต่งฝ่ายฟ้าแลบเลย
ตั้งเลย
โอ้โห
ผมเลยอยากประกาศคุยกันในวงแล้วว่า
อ่านี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปถ่าย วี ที อาร์ เขา
ครับ
อืม
แล้วก็ให้เขาบทสัมภาษณ์อ่ะผมจะมาลงใน Facebook
โอ้โห
ผมเลยบอกว่าคุยกันในวงว่าเอางี้ดีกว่าในเมื่อมันใช้ได้ผลจริงๆนะต่อไปนี้ใครที่ใช้คาถาเรานะ
อ่า
หรือว่าส่งเพลงไปจีบสาวอย่างนี้นะหรือว่าจีบผู้หญิงจีบผู้ชายแล้วแต่
ครับ ครับ ครับ
ถ้าหมายความว่าได้ผลจนถึงขั้นแต่งงานเนี่ย
ครับ อ่า
เราจะไปเล่นดนตรีให้ฟรีทั่วประเทศ
โอ้โห สัญญาแล้วนะฮะ งานเข้าแน่ฮะตอนนี้
<laughs>
บอกเลยว่างานเข้างานเข้าพวกมันแน่นอนนะ <laughs> ผมผมบอกเลยว่าคุณอย่าไม่ไม่ได้พูดเล่นนะผมว่ามีคนอยากได้เยอะ จริงมีคนอยากติดต่ออยากร่วมงานเยอะ
ได้เราเล่น เราเล่นให้ฟรีเลย
ได้เลยได้เลย
ฝากเบอร์โทรเลยไหม
จริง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 เอาเอาฝากเลยเหรอฝากได้ถ้าฝากได้ก็ฝาก
ศูนย์หกสองหกศูนย์แปดเก้าศูนย์หกห้า
เออ เออเออ
ศูนย์หกสองหกศูนย์แปดเก้าศูนย์หกห้าครับโทรมาบอกเรื่องราวของคุณนะครับเราจะไปถ่าย
ฮะฮะ ครับ
วี ที อาร์ คุณด้วยแล้วก็เราจะ
จริง
เออ
เล่นดนตรีในงานแต่งให้คุณฟรี
แต่ต้องต้องต้องการของจริงนะ
ครับ
ต้องใช้จริงครับ
อืม คุณจะโกหกก็แล้วแต่คุณ
อ่าต้องใช้จริง
อืม
อืม
เออเออเออ
โกหกอย่าให้เราจับได้แล้วกันนะครับ
เออใช่
เออ
เออ
อ่ะถือว่าเป็นความเสียสละเป็นน้ำใจดีๆ
อ่า
อ่า
นะฮะที่ที่มอบให้จากศิลปิน
ใช่ครับผม
Office Man นะครับเอาพูดถึงเมื่อกี้เพลงเป็นความสนุกสนานของ
ครับ
character อยู่แล้วแต่เพลงที่เราฟังเมื่อกี้เนี่ยคือมันมันต่างมากๆเลยฮะ
ฮะ
คาถามันเป็นเพลงแบบฟังสบายเพลง character แบบ
อืม ใช่ใช่ใช่
เพลงเพราะเลยอ่ะ
ครับ
คือยังไงฮะทำไมพวกคุณยังไงครับถึงมาฉีก
ใช่ คือ
character ตัวเองขนาดนี้
อันนี้เลย
เรื่องดนตรีต้องถามจารย์อู๋เลยฮะ
คือคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเพลงมันมันมาก็ยากแล้วครับคือมันเป็นภาษาบาลีใช่ไหมครับ
อืม ครับ
และเมโลดี้ก็งงเหมือนกัน
อ่า
อืม
ต้องต้องคุยยังไงก่อน
จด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 
เฮ้ยแต่มันเพราะนะ
แล้วทีนี้ผมก็เลยโจทย์โจทย์คือโจทย์ง่ายๆเลยคือสมมติเราหยิบกีตาร์ไปตัว
เออ
ครับปึ๊บ
ครับ
เราเล่นง่ายเลย
เออ
จึ๊บ
อ่า
ไอ้ทอมกอด
ข้าเจ้า
ทักว่าเธอน่ารักประมาณนี้ถ้าใจเธอว่างก็คงจะดีช่วยเดินเข้ามาทีมาเป็นดวงใจของฉันได้ไหมล่ะเธอ
ไว้ก็คงจะ
เออ
นี่เห็นไหมครับเห็นไหม
ง่ายมากง่ายมาก
มันเป็นคอร์ดเล่นง่าย
คอร์ดเล่นง่ายๆสี่คอร์ด
ง่ายสี่คอร์ด
คือเพลงนี้อ่ะขออีกทีได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ข้าเจ้าเป็น
เป็น
ข้า
สาวเจียง
สาว
เจ้าเป็นสาวเจียงใหม่เห็นบ่อเต่าช่วย
ใหม่ อันคี ไม่ใช่ ได้เลยอะคือไปได้ทุกเพลงอะ
ไปได้ทุก
ไม่ได้อะ
เออมันไปได้ทุกเพลงอะ
ครับ
เออเออจริงคือ
ก็คือก็คือก็คือที่ไปที่มาเนี่ย
ดีฮะ
ผมต้องการให้มันง่ายสุด
เออ
พอง่ายสุดแล้วก็พอมันง่ายเนี่ย แล้วบวกมาแบบยุคเนี่ยครับต้องการความเป็นแรป
ครับ ครับ
อืม
แล้วทีนี้พี่เบลเขาคือเขามี character ของเขาคือเรื่องเสียง
อืม
อืม
ฮะ
คือเขาสามารถที่จะทำเสียงได้สองเสียง
อืม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราลองดูก็ได้
อ่ะลองดูยังไงฮะเราโชว์ให้เราดูหน่อย
ท่อนแรกเลยครับ
โอ้เธอมาจากไหนยิ่งมองยิ่งดูยิ่งน่าสงสารอายมันคือความรักที่เขาเรียกกันไม่ต้องสงสัยเธอน่ารักจริงๆ Just think you love me ตับไตเต้นไม่เหมือนเดิมหรือว่าฉันจะไม่สบายถ้างั้นก็ต้องไปหาหมอหมออะไรก็เป็นหมอไสยศาสตร์โอมจงมานะโมนะโมลงนะโอมรักนะนะนะโมพุทธายาให้มองฉันคนเดียวมองที่ฉันคนเดียวฉันจะรายคาถาว่า
นี่
จริงๆคุณน่าจะแต่งเพลงนี้แต่สี่ปีที่แล้วนะฮะ
ชอบจริงๆตรงนี้นะ
จริงๆคุณได้แต่งเพลงนี้เลย ไปทำอะไรไปทำอะไรมั่วตัว
จริงๆ ไปทำอะไรมาฮะ
ผมก็งงนะฮะงงเหมือนกัน
เออผมก็งงเหมือนกัน
คุณไปทำอะไรมา
ผมก็งงนะ
ก็ งง
ที่จริงแล้วเนี่ย จี ดี จี แต่สี่ปีแล้วเนาะ
เออ
เราจะ
ใช่
จริงๆ
แต่งทุกเขาจะบอกว่าพี่อย่าออกเลยเพลงเนี้ย
เออทำไมอ่ะ
ออกเพลงนี้ดีกว่า
เออแล้วเพลงมันดีเพลงดีเพลงอารมณ์
เออจริงๆ เพลงมันดี
ชอบใช่ไหมชอบชอบใช่ไหม
ดีชอบ ชอบฮะเพลงอารมณ์ดีแบบว่าอืม
แล้วเสร็จแล้วก็ พอพอเราทำอย่างนี้ใช่ไหมครับโจทย์เรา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 แตกละ
ฮะ อืม
ทีนี้ปุ๊บ ความเป็น musician อ่ะมันก็ต้องมีเพราะว่าผมเป็นอาจารย์สอนดนตรีเป็น produce ใช่ป่ะ
ครับ ครับ ครับ
ให้มันดูแบบเอ้ยมีกลิ่นหน่อย
อ่าอ่า
ท่อนโซโล่ผมก็เลยใช้แบบว่าท่อนโซโล่ใช้แซกเข้ามาแล้วก็เป็นลาตินแจ๊สเป่าเข้าไป
อืม อืมเป็นสีสันของเพลง
มีสีสีสันแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมให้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 คนจำแค่นั้น
อืม
อ
เองครับจุดืขายก็คือคาถาไอไอเอาอูไออูอูไอเออานี่แหละครับ
ม ครับ เอ อ มันมีความน่ารักมันมีความกวน
ไม่รู้คำแปลใช่ไหม
มันมีความกวนอันไปแปลว่าอะไร
แล้วก็
โอ้ไม่ดีนะตัว
อ้าวอยากรู้ต้องไปดูใน
มัน
ได้
เพลง
ต้องไปดูใน
ต้อง
เอ็มวี
เอ็ม วีเอ็ม วี
เออ
ท่อนสุดท้ายจะมีแปล
มีมี
อ่
คำแปล
ปีแปรครับมีแปรมีแปรจริง
า อยากรู้ว่าอะไรยังไงอ่ะ เอ็ม วี ตอนนี้ปล่อยยังไงบอกแฟนๆหน่อย
เอ็ม วี เราปล่อยที่ไหน
ปล่อย
อ่า
พี่
ที่ YouTube ครับพิมพ์คำว่าคาถา
กด enter จึ๊กขึ้นมาอันแรกเลยเป็นบอยเป็นรูปบอยแบนด์ห้าคนเรียงกันเลย
นี่
แล้วมีคำว่าคาถา
ครับ
Office Man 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 Man
ครับนั่นคือแบ็คนั่นคือพิมพ์ขึ้นมาจะเจอห้าคนคือ Backstreet Boys ใช่ไหมฮะ
อย่าโอ๊ย
ไม่ได้
คือเหมือนเขาถ้าพิมพ์พิมพ์คาถาภาษาไทย
จึ๊ก
คาถาภาษาไทย
ใช่ครับ
ตัวใน YouTube ขึ้นอันแรกเลย
กดกดปุ๊บ
อ่าโอเคหาไม่ยากหาไม่
ขึ้นอันแรกเลยครับผม ไม่
ไม่ยากไม่
ยาก
ยากครับ
ยากครับ
หาไม่ยากนะฮะ
ยาก
แต่ว่าแต่ว่าเราต้องมีคำเตือนนะครับว่าถ้าใครที่ดู เอ็ม วี เราเนี่ยบางคนเขาบอกว่าจะปวดคอ
ครับ
น่าจะ
อืม
ทำไมฮะทำไมฮะ
ปวดคอ
ต้อง
ทำไมฮะ
ต้องไปดูครับ
ต้องต้องไปลองดู
ต้องไปดูครับดูว่า
ต้องไปดูต้องไปดู
อ๋อ
ถ้าดูแล้วปวด
ปวดคอไหม
ต้องดูเอง
คอนะ
คือ
อืม
อ๋อ
คือคือถ้าจานดอสไปดูแล้ว
ครับ
อาจารย์ออสจะเปิดความสงสัยว่า
เพื่อ
จานดอสจานดอสไม่ใช่จานออส
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ดอสจะเปิดความสงสัย
จานดอส
เนี่ยออสออสอยู่ตรงนี้ฮะออสนั่งนี่
อาจารย์ อาจารย์ดอส
อันนี้ชื่อออสนี่ชื่อออสนี่ชื่อดอส
ดอสดอสดอสด
ย้อน
ดอส
อสเออ
พูดผิดตรงไหนเนี่ย
นุ่นออสนุ่นออส
นี่ตะกี้พูดผิดเหรอ
ฮะ อ่า
ตะกี้พูดผิดเหรอตะกี้พูดผิดเหรอ
อะไรฮะ อ่ะผ่านผ่านไปเถอะ
ดีเจดอสดีเจดอสดีเจดอสถ้าดีเจดอสไป
เออเออเออ ครับผม เออ
ไม่
ดูเนี่ย
อ่า
ฮะ
ดีเจดอสจะรู้เลยว่า
เป็นไงฮะ
อืม
แม่งทำไม
เพื่อ
ทำไมกูปวดคอวะ
เออเออเออต้องดูต้องดูนะฮะเป็นความสนุกสนานนะเป็นความ
เราไปดู ใช่ใช่
ใช่ใช่
น่ารักกวนๆ character ของ Office Man แบบนี้แหละผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบกันนะครับยังไงก็อย่าลืมฮะเออแล้วแต่ละคนที่มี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 คาถาในการแบบจีบสาวไหมฮะแต่ละคนมีแบบอะไรเผื่อแนะนำคนที่เขาแบบอยากได้คาถาดีๆบ้างอะไรเงี้ยอ่ะบอกหน่อยมีไหม
อืม ผมมีคาถาอยู่ครับ
อ่ะมีไหม
ผมแนะนำได้ไหม
ได้
วันที่ยี่สิบห้าเนี่ย
ทำไมฮะ
ร้านอาอาเล็กครับที่พันทองนะฮะมีนานะครับไปเจอกันได้นะครับ
อ๋อ
อ๋อคือเขาจะประชาสัมพันธ์เขาเขาจะ
ไปขายของ
ยี่ยี่
ประชาสัมพันธ์
ไปไหมไปทั้งวง
ยี่ยี่
ไปทั้ง
ไปทั้งวงครับ
เอาไปทั้งวงโอ
วง
ยี่สิบหกก็ร้านมหาชนจังหวัดชลบุรีนะ
เคโอเค อ่
จ้า
ครับ วันที่สามนะครับเมษายนนะครับผับเสรีภาพอมตะจังหวัดชลบุรีนะ
า ครับ
จ้าจ้า
ครับ วันที่สี่นะครับร้านบูรพาวิถีจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
อืม ฮะ
อ่า
ครับ
วันที่สิบเมษายนนะครับอาผับ บี ทู เอ็น จังหวัดปราจีนบุรีครับ
ปาจีนอืม
อืม
วันที่สิบเจ็ดนะครับร้านกาละครั้งหนึ่งจังหวัดจันทบุรีนะครับแล้ว
ครับ
จ้าจ้า
ครับ
สุดท้ายนะครับ
สุดท้าย
เออ
ร้านมาดีบาร์จังหวัดระยองครับ
จังหวัดระยองยอง
โอ้โห
อ่า
ยองยอง
โปรโมทไปหลายที่เลยนะครับ
ครับผม
นะครับ
แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ที่ทั้งหมดนี้นะฮะก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะล็อกดาวน์นะฮะ
ยัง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 
ยัง
กูชอบตรงนี้แหละ
เอาเหรอ
ชอบตรงนี้แหละ
เอาเหรอ
ยังไม่ได้เล่นเลย
ยังเลย
เอาเหรออ๋อยังไม่ได้เล่นเลยใช่ไหม
ยังไม่เล่นเลยครับยัง
ยังอย่าเพิ่งรอ
อ๋ออ๋อ
ไม่เล่นเลย
ดาวดิ
อ๋อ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 ยังไม่
ใจเย็นใจเย็นนะ
ใจเย็นครับลุงลุงใจเย็นลุงใจเย็น
ล็อกดาวน์ อ๋อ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 
ลุงใจเย็น
นะฮะอ่ะทั้งหมดนี้ความสนุกสนานไปเจอกันได้อยาก
ปล่อย
แล้ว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 เรามีเราถ้าเข้าไปดู
จะรู้เป็นยังไง
เอ็ม วี ปุ๊บแบบจะมีท่าเต้นด้วยนะ
ครับ มีท่า
อ่า
อ่ามีท่า
เต้นด้วย
ไหนลองเต้นให้
เต้นด้วย
อ่ะมาเต้นหน่อยเต้นให้ดูหน่อยเต้นให้ดูหน่อยมา
กูดูเลยดิเออเต้นดิเรามาแล้วเออ
เดี๋ยว
สาธิตสาธิตสาธิต
มาแล้วมาแล้วมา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 
อ่าเอาวะ
สอนสอนเลยดีกว่าเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาทั้งวงทั้งวงมามามา
แล้วแต่เราหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนจะไปเนี่ย
มาฮะ มาฮะ
คือต้องบอกก่อนว่า
เดี๋ยวยังไม่ได้ฝากเพลงเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ยังจะไปแล้วเหรอยังไม่ได้ฝากสุดท้ายช่องทางติดตามยังไม่รู้เลยเนี่ย
คือคือคือว่าอย่างนี้
เออเออเออ
เรามี challenge ใน TikTok ด้วย
challenge อ่า challenge TikTok
อ๋อมี challenge ด้วยอ่ะมาท่าเต้นยังไง
เอาแล้ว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  แล้วสรุปท่าเต้นยังไงเอาท่า
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอนมี
เต้นก่อนดิ
มา
อ่ะ
challenge TikTok ด้วยคือหมายความว่าเดี๋ยวเราจะอัด
มา
TikTok เลย
เออ
อัด
อ่า
เออ
TikTok เลยนะ
อ่า
อ่าเอาเอา
แล้วก็
อ่า
เอา
ต้องสอนกันไหม
อ่ะมาสอนสอนสิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะไม่สอนแล้วผมจะยังไงล่ะ
อ่ะ
ตากล้องตากล้องทำงานหน่อยตากล้อง
นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นเขา
หลับตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นตั้งไว้อัตโนมัติ
เออ
อ๋อตามมา
อัตโนมัติอัตโนมัติ
ไม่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 ขึ้นเองเหรอ
นี่ระบบระบบรีโมทผม
ไม่ขึ้นเองไม่ขึ้นเอง
อ่
กดรีโมทแล้ว
อ๋ออ๋อ
า
เอ
โอ้โห
อเห็นไหมเห็นไหม
ระบบไฮดรอลิก
แล้วก็หมายความว่า
อ่าอ่าอ่า
แม่ไร้กาจ
เอาเอาไปช้าช้าไปช้าช้า
ฮะฮะ
ช้า
ครับ
ดีเจเขาจะทำไปด้วย
อ่าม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 ายังไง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 
เอามาครับยืนอย่างนี้นะครับ ไอไอเอาอูไออูอูไอเอยอาให้ท่องก่อนทักว่าเธอน่ารักประมาณนี้ถ้าใจหัวใจว่างก็คงจะดีช่วยเดินเข้ามาทีมาเป็นดวงใจของฉันได้ไอไอเอาอูไออูอูไอเอยอาให้ท่องก่อนทักว่าเธอน่ารักประมาณนี้ถ้าใจเธอว่างก็คงจะดีช่วยเดินเข้ามาทีมาเป็นดวงใจของฉันได้ไหมล่ะเธอ
เออเออ เออ โอ้โห
เอาไหมอ่ะ TikTok ไหม
อ่ะไปทำ challenge ได้เลย
อ่ะ TikTok ไหมมีเล่น TikTok ไหมเล่นไหมเล่นไหม
มาดิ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  อะไรนะ
เล่น TikTok ไหม
ไม่เล่นไม่เล่นผมไม่เล่น
สัมภาษณ์ก่อนนี่สัมภาษณ์ก่อนนี่สัมภาษณ์
ไม่เล่นอาจจะเล่นเลยป่ะล่ะจะเล่นตอนนี้ก็จะได้หยุดจะได้ปิดเลยจะได้ปิดไลฟ์เลย
ดีเจไม่เล่น TikTok อ่ะ
นี่
อะไรวะ
โอ้ยผมมันผมตามไม่ทันจริงๆเลยนะเอ
TikTok อ่ะ TikTok ไม่เล่นเหรอ
อ จริงไม่ได้เล่นส่องส่วนใหญ่จะส่องอย่างเดียว ส่วนใหญ่ส่องอย่างเดียว
พี่พี่มี TikTok ไหม
ไม่มีมีแต่เขาไม่มีเขาไม่เล่น TikTok เขาเล่นแต่ต๊อกแต๊กอย่างเดียว
แอ๊กแอ๊กแอ๊ก
ครับ
พี่ออสพี่ออส
ฮะฮะ
พี่ออส
พี่ออส
พี่ออสเล่น TikTok ไหม
เห็นไหม
พี่ออสนี่ถ้าเจอข้างนอกนะ
เออ
จับไปเลยเนี่ย
ทำไม
ทำไมฮะ
ต้องเจอบางอย่าง
ทำไมฮะ
ไม่ค้าก็เสพเลย อ๋อล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยวกำลังรอปลดปลดรอปลดล็อกใบกระท่อมอยู่ตอนนี้ เออเออนะฮะอ่ะมาทิ้งท้ายดีกว่าเราพูดคุยกันมายาวนานเลยนะฮะอยากให้ทิ้งท้ายฝากอะไรถึงแฟนๆผมเชื่อว่าน่าจะได้ความสนุกแล้วแหละจากพวกเขาแล้วก็เพลงเพราะๆนะ
ครับผม ครับผม
ฝากติดตามดู เอ็ม วี ฝากเพลงอ่ะเจ้าตัวฝากหน่อยแล้วกันให้กับแฟนๆ
ขอฝากทุกคนด้วยนะครับอ่า เอ็ม วี คาถานะครับใน YouTube นะครับพิมพ์คำว่าคาถาภาษาไทยกดใน YouTube เจอเลยอันแรกนะครับไปฟังกันได้ไปดูกันได้นะครับแล้วก็ใน
ครับ
TikTok นะครับก็มี challenge ให้เต้นนะครับพิมพ์คำว่าคาถาภาษาไทย challenge ภาษาอังกฤษนะครับลองไปเต้นดูนะครับมีคนเต้นเยอะแยะเลยนะฮะ
ฮะ
แล้วก็เพลงเนี่ยไม่ต้องแชร์นะครับไม่ต้องแชร์เลย ถ้าไม่ชอบแต่ถ้าชอบแชร์นะฮะ ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณคร
เออั
บ
เออนะฮะเอาวันนี้ขอบคุณสามหนุ่ม Office Man ฮะขอบคุณมากครับขอบคุ
ขอบคุณครับ
ไอไอเอา
ณครับ
เอาอูไออูอูไอเอ่ยอา
อูไออูอูไอเอยอาให้ทอง
ก่อนทักว่าเธอน่ารักประมาณนี้
ถ้าใจเธอ
ว่าก็คงจะดี
เฮ้ยเร็วเลยช่วยเดินเข้ามาทีมาเป็นดวงใจของฉันได้ไอไอเอาอูเร็ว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 อย่าอย่าเหนื่อยอย่าเหนื่อยเอา
ช่วยเดิน ฉันได้ ประมาณนี้
ถ้าใจเธอ
ว่างก็คงจะดีช่วยเดินเข้ามาทีมาเป็นดวงใจของฉันได้ไหมล่ะเธอ
เย้
บ๊ายบา
บ๊ายบายฮะ
ยบ๊ายบาย